สรุปการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดัชนีปิดตลาด หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหกหนึ่ง จุด ลดลง เจ็ดจุดสองสาม จุด คิดเป็น ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดจุดแปดห้า ล้านบาท ข้อมูลตามกลุ่มนักลงทุน สถาบันในประเทศ ซื้อเพิ่ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้าเจ็ด ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ ขายออก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาท นักลงทุนต่างประเทศ ขายออก เจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดห้าสาม ล้านบาท นักลงทุนทั่วไปในประเทศ ซื้อเพิ่ม เจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดสี่สี่ ล้านบาท หุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด หนึ่ง ปตท PTT ปิดราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ลดลง ห้า บาท สอง ทิปโก้แอดฟัน TASCO ปิดราคา สิบแปด บาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ สตางค์ สาม ธนาคารกสิกรไทย KBANK ปิดราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท ลดลง หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ สี่ ทู TRUE ปิดราคา สิบเอ็ด บาท สามสิบ สตางค์ ลดลง ยี่สิบ สตางค์ ห้า CPO CPALL ปิดราคา สี่สิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง